สวัสดีครับวันนี้มาเดินเล่นโซนตลาดต้นไม้สนามหลวง2นะครับ
ตลาดนี้ที่จริงชื่อตลาดธนบุรีนะครับ อยู่พุทธมณฑลสาย3ถ้าใครเข้ามาในตลาดก็จะเจอโซนเลี้ยงปลาก่อนนะครับ เดินต่อไปทั้งฝั่งซ้ายขวาก็จะเจอต้นไม้ครับ แต่ฝั่งขวาก็จะมีร้านต้นไม้เยอะกว่า ที่นี่ร้านขายต้นไม้เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะ สำหรับคนที่หาต้นไม้แบบเล็กๆ แล้วเอาไปเลี้ยงให้โต ที่นี่มีตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปเลยครับ เยอะมากเลย ว้าว ต้นไม้ที่ยอดฮิตหรือเป็นที่นิยมที่นี่ก็มีหมดนะครับ สำหรับสายพันธุ์ที่หายากจริงๆ อันนั้นก็ต้องเดินตามร้านให้ละเอียดอีกทีนะครับ อย่างร้านนี้ถ้าต้นเล็กๆก็ 20 บาทนะครับ ถ้าต้นที่โตขึ้นมาหน่อยก็จะต้นละ 40 บาท 3 ต้นร้อยครับ
พลูฉลุนี่เท่าไหร่อะครับ
ว้าว
ป้าละล่ำซำนี้เท่าไหร่ครับ ความต่างมันยังไงครับ
ความต่างก็อยู่ที่ใบลายเส้นที่ใบ อันนี้ใบจะลักษณะแบบนี้แต่อันนี้ใบจะยาว
อืม
เห็นไหมคะแตกต่างกันนี่ไง
ตรงนี้เป็นบุกโขดมะยมเงินมะยมทองนะครับ เสน่ห์ครับ สำหรับคนที่มองหากล้วยไม้ที่นี่ก็มีหลากหลายพันธุ์มากนะครับ ว้าว คนที่มองหากระถางอยู่เดี๋ยวผมจะรวมร้านกระถางไว้ให้ดูนะครับ ว้าว ตรงนี้มีบอนไซเป็นงานจัดสวนขนาดเล็กครับ ถ้าใครมองหาดอกไม้เทียมร้านดอกไม้เทียมที่นี่เยอะมากครับ บริเวณนี้จะเป็นไม้แขวนครับ พวกเคราฤาษีเฟิร์นเดฟต่างๆ ต้นรัศมีจันทร์หรือบางคนเรียกเศรษฐีแสงจันทร์ครับ ต้นนี้เศรษฐีเม็ดเงินครับ จะมีลายด่างกระจายอยู่ตรงกลาง ร้านกระถางต้นไม้และของตกแต่งสวนต่างๆครับ กระถางงานดินปั้นปูนปั้นงานเซรามิกรวมถึงพลาสติกครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางกระถางและอุปกรณ์ทำสวนต่างๆครับ
ทำยังไงมันถึงเยอะแยะ แต่ก็เป็นพญานาคราชเหมือนกัน
ผมมาเดินวันนี้วันธรรมดานะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะ ส่วนที่จอดรถเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ต้นหัวใจด่างก็60 บาท เดฟหูช้างก็50 บาทครับ ร้านนี้ก็จะมีต้นไม้เล็กๆ เช่น ฟิโลแคะ ไข่มุกนำโชค ดาวน้ำตาล เล็บครุฑ เบบี้โรส กวักมรกต ส่วนราคาก็เริ่มต้น 20 บาทนะครับ ตรงนี้ต้นสุขสมใจปองและก็มณีรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3นะครับ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวจะออกไปเดินด้านนอกนะครับ ร้านที่ติดฟุตบาท และที่นี่ตรงเกาะกลางถนนก็จะมีร้านต้นไม้วางขายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาจต้องระมัดระวังรถราเวลาข้ามไปมานิดนึงนะครับ ต้องยอมรับว่ากระบองเพชรเป็นที่นิยมกันมาก ลักษณะที่มีหนามห่อหุ้มป้องกันตัวเองจากศัตรู และกักเก็บน้ำเอาไว้ในลำต้นจึงทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ง่ายต่อการดูแลรักษา และสีสันที่สวยงามทำให้หลายๆ คนชื่นชอบนำมาเลี้ยงเพื่อประดับสวนในบ้าน หรือแม้แต่โต๊ะทำงาน อย่างพวกสายพันธุ์ยิมโนด่าง แอสโตไฟตัมเป็นต้น ที่นี่ก็มีตั้งแต่ต้นละ 20 บาท 3 ต้น 50 ต้นละ 40 บาท 3 ต้น 100 ต้นละ 50 บาท 100 บาท จนถึงหลักพันนะครับ ร้านกระบองเพชรส่วนใหญ่จะอยู่ทางโซนขวามือจากทางเข้าตลาดนะครับ เข้าไปเดินหาดูตามซอยต่างๆ จะมีอยู่มากมายนะครับ ว้าว ส่วนต้นไม้ขนาดเล็กต้นละ 20 บาทก็มีเยอะเหมือนกันครับ
ถ้าด่างนี้เท่าไหร่อะครับ
500ค่ะ
ธรรมดาต้องถูกกว่าใช่ไหมครับ
ธรรมดา400
อ๋อ400ด่างอินเดียนี่เท่าไหร่
ข้างล่างนี่300
มอนสเตอร่าด่างต้นนี้ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันครับ พิงค์ปรินเซสต้นนี้ยังออกสีไม่ค่อยเต็มที่ครับ ผีเสื้อราตรีใบสีชมพูอมม่วง ลาดิสญี่ปุ่นแคะน่ารักดีเหมือนกันครับ ส่วนพวกไม้ยืนต้นไม้ผลก็มีอยู่หลายร้านนะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ใบก็จะเปลี่ยนสีจากใบอ่อนจนใบแก่ครับ ร้านนี้ก็จะมีฟิโลมูลไลท์เสริมบารมีเสริมทรัพย์ด้วยครับ บริเวณโซนกลางๆก็จะมีร้านขายไม้เทียมหลายร้านมากเลยครับ เดินไปเดินมาก็5 โมงเย็นแล้วครับ วันนี้ได้ต้นไม้กระถางแล้วก็กาบมะพร้าวกลับไปเยอะเลยครับ ไทรใบสักที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ใบมันเงาเลย ร้านกระถางต้นไม้ที่ติดกับถนนหลักด้านหน้าก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ตรงนี้บรรยากาศตรงเกาะกลางที่มีขายต้นไม้ด้วยครับ ยังไงถ้าได้ไปตลาดอื่นจะรวบรวมมาฝากอีกนะครับ ว้าว อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ